เมื่อวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา ณ อาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานใหญ่ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในวันคล้ายวันครบรอบสถาปนา 57 ปีของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย
ครบรอบ 57 ปีของการก่อตั้งการท่องเที่ยวประเทศไทยในวันนี้นะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนขอแสดงความมุ่งมั่นในการที่จะช่วยการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับให้เป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไปให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ทั้งนี้เราต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้สู่เป็นไทยแลนด์ 4.0 นะครับตามนโยบายรัฐบาลไม่ว่าจะเรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายในในการส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศ รวมถึงเรื่องการเชื่อมโยงกับต่างประเทศ เพื่อความยั่งยืนของการท่องเที่ยวของประเทศไทยต่อไปครับ
สำหรับงานหลักที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการมาตลอด 57 ปี คือการขับเคลื่อนให้เกิดการท่องเที่ยวทั้งระยะไกลและระยะใกล้ รวมทั้งจัดหากิจกรรมต่างๆ ให้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้มีโครงการดีๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไป